โรค cyclothymia นะครับ โรคเนี่ยเป็นไบโพล่าแบบอ่อนๆแล้วกันนะครับ โดยเกณฑ์การวินิจฉัยก็คือว่าใน สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาการของคุณเนี่ย จะเข้าได้กับขั้วซึมเศร้าก็ไม่ครบเกณฑ์ เข้าได้กับขั้วไฮโปแมเนียในโรคไบโพล่าก็ไม่ค่อยครบเกณฑ์ แต่ว่าอาการมันเป็นหายๆที่เป็นอารมณ์ขั้วแบบนี้นะครับ โดยที่ในเกณฑ์การวินิจฉัยนะครับ จะเข้าใจอาการก็ต้องเข้าใจอาการแต่ละขั้วก่อน ขั้วซึมเศร้าเนี่ยเป็นอาการคล้ายๆโรคซึมเศร้าได้นะครับขั้วซึมเศร้าเนี่ยมีอาการ ห้าใน เก้า ข้อคืออะไรบ้าง เบื่อเศร้าท้อ โทษตัวเองรู้สึกไร้ค่า มีความคิดไม่อยากอยู่ ไม่อยากทำอะไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิต พูดหรือทำอะไรช้าลง หรือว่าโลภมากขึ้น การกินเปลี่ยนไป การนอนเปลี่ยนไป แล้วก็สมาธิความจำแย่ลง เก้า ข้อใช่ไหม ปกติในการวินิจฉัยซึมเศร้าก็คือเอา ห้า ใน เก้า ข้อเป็นเกิน สอง อาทิตย์ขึ้นไป สงสัยว่าเป็นอาการขั้วซึมเศร้า แต่ในโรค cyclothymia เนี่ย อาการคุณจะแบบ สี่ ใน เก้า ข้อ สาม ใน เก้า ข้อ อาการเป็นไม่เยอะ แล้วก็เป็นปั๊บ แล้วก็จะเปลี่ยนไปอีกขั้วหนึ่ง คือเป็นขั้วไฮโปแมเนียที่ไม่ครบอาการ ขั้วไฮโปแมเนียคืออะไรนะครับ ก็จะมีอาการด้านอารมณ์ก่อน ก็คือมีอารมณ์หงุดหงิด หรือว่ามีความสุขเยอะๆ บวกกับอาการ สาม ใน เจ็ด ข้อต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีวอกแวกง่าย สมาธิความจำแย่ลงนะฮะ มีความคิดในหัวเร็วนะฮะ ยังมีการอยากทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะครับ มีการทำพฤติกรรมเสี่ยงมากขึ้น เช่นใช้เงินเยอะ เล่นการพนัน เล่นสารเสพติดนะครับ แล้วก็ความต้องการการนอนน้อยลง แต่ว่าเรี่ยวแรงเยอะ พูดเร็ว พูดเยอะจนคนอื่นทัก แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ ปกติอาการขั้วไฮโปแมเนียเนี่ย เอาอาการด้านอารมณ์หนึ่งข้อ บวกกับอาการอีก สามในเจ็ด ข้อที่ list ไปเมื่อกี้ ถึงสงสัยว่าเป็นขั้วไฮโปแมเนียนะครับ แต่ในคนไข้ที่เป็น cyclothymia เนี่ย อาการจะแบบมีด้านอารมณ์บวกกับอีกประมาณสองในเจ็ดข้อ หนึ่งในเจ็ดข้ออะไรเงี้ย ไม่ได้ครบเกณฑ์นะครับ อันนี้จะเรียกว่าเป็นคล้ายๆโรค cyclothymia คือเป็นแบบซึมเศร้าก็ไม่เชิง ไฮโปแมเนียก็ไม่เชิงนะครับ โดยเกณฑ์ในโรคนี้นะครับ ก็คือว่าอารมณ์สวิงเนี่ย คุณต้องเป็นสมมติใน สอง ปี คุณต้องเป็น หนึ่ง ปี ที่เป็นอารมณ์สวิง นะฮะ แล้วก็ไม่มีช่วงที่คุณปกติเลย เกิน สอง เดือน นะครับ แล้วปกติในการวินิจฉัยเนี่ย เราต้องวินิจฉัยแยกโรคอื่นๆไปด้วย เช่น โรคกลุ่ม psychotic disorder พวกกลุ่มโรคจิต จิตเภทอะไรอย่างเงี้ยนะ โรคไบโพล่า โรคซึมเศร้าคุณต้องไม่เข้าเกณฑ์ เราถึงสงสัยเป็นโรค cyclothymia และคุณต้องไม่มีอาการของอาการพวกไทรอยด์ด้วยนะครับ โดยปกติในโรค cyclothymia เนี่ย การรักษาก็อาจจะคล้ายๆไบโพล่าได้ แต่เราจะให้ยาไม่ได้ขนาดสูงเท่าไบโพล่า นะครับ โรค cyclothymia เนี่ยเป็นบางทีเป็นโรคที่วินิจฉัยยากนิดนึง เพราะว่าเวลาซักประวัติเนี่ยบางที ข้อมูลมันแบบไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ หรือว่ามันต้องซักประวัติดีๆ ถึงจะวินิจฉัย cyclothymia ได้ ซึ่งในคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยอาการบางทีมันเข้าได้กับไบโพล่าไปแล้ว เราก็ไม่วินิจฉัย cyclothymia นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับโรค cyclothymia นะ